ทั้งธรรมทั้งกิเลส ขนานกันอยู่อย่างนี้ไปขนานกันไปถ้าเป็นแม่น้ำก็เรียกว่าสองฝั่งฝั่งนี้เป็นฝั่งธรรมฝั่งนั้นเป็น เป็นฝั่งกิเลส แล้วพวกสัตว์ทั้งหลายก็เดินตามสายทางน้ำ นี่ศูนย์กลาง ถ้าเอื้อมไปทางนี้ก็เป็นฝั่งกิเลสเอื้อมมาทางนี้ก็เป็นฝั่งธรรม แล้วแต่จะไปฝั่งไหน นี่อยู่อย่างนี้ เพราะงั้นคำว่า ผลนี่ วิบากกรรมทั้งดีทั้งชั่วจึงมีเสมอกันตลอดมา ไม่มีฝ่ายไหนยิ่งหย่อนต่างแต่ว่าใครจะไปยึดไปเกาะฝ่ายไหนมากฝั่งไหนมากเท่านั้นเอง ถ้ายึดฝ่ายกิเลสมากความทุกข์ร้อนของสัตว์โลกก็มาก ถ้ายึดฝ่ายธรรมมากความสงบร่มเย็นของสัตว์โลกก็มีมากขึ้นมากขึ้น เนี่ยทีนี้เวลามีศาสนาท่านก็เอาธรรมที่มีอยู่แล้วนี่มาประกาศสอนโลก ธรรมนี่มีอยู่แล้ว แต่ไม่มีผู้ค้นพบแล้วนำออกมาทำประโยชน์ให้โลก ส่วนกิเลสมันมีในธรรมชาติของมัน ไม่จำเป็นต้องหาศาสดาที่ไหนมา เขาทำนี้ชำนาญมาพอแล้วเป็นกิเลสด้วยกันหมดสัตว์ ก็มีกิเลสคนก็มีกิเลส ทำชั่วได้ด้วยกันทั้งนั้น ส่วนธรรมนี่ต้องมีผู้แนะผู้บอก ถ้าไม่แนะไม่บอกก็ไม่รู้เรื่องนะ แล้วพลาดท่าเสียทีให้กิเลสนั่นแหละเพราะกิเลสมัน มันเป็นศาสดา ของในตัวของมันเอง เราเห็นนี่ศาสนาจึงมีมาเป็นระยะระยะระยะมาฟื้นฟูฟื้นฟูมันแล้วมีมาเพียงเท่านี้มาแล้วนะยังจะมีตลอดไปอีกไม่มีจุดหมายปลายทาง มากี่กับกี่กันมีมาอย่างนั้นแล้วมีไปอย่างนี้เรื่อยไปอย่างนี้ สัตว์โลกทั้งหลายก็ผู้ยึดผู้เกาะก็ค่อยผ่านไปได้เรื่อยๆผู้ประมาทก็จมไปจมไปมันเป็นมาอย่างนี้ตั้งกับตั้งกันนะ